โอเค สวัสดีค่ะทุกคนนะคะนี้ในมือนะคะก็จะมี Convoy Z1 นะคะ ซึ่งเป็น น่าจะเป็นซูมตัวแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่าเคยเห็น Convoy ขายเจ้ากระจกแบบนี้มานะคะ ไม่แน่ใจว่าใส่รุ่นไหน แต่ว่าตัวนี้เป็น Z1 นะคะ น่าจะเป็นรุ่นแรกที่ทำมา เดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ใช้แบตเตอรี่ชนิด 21700 ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนเลย เปิดที่ท้ายนะคะ สวิตช์ก็อย่างที่เราคุ้นเคยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีเขี้ยวนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีทำบายพาสสปริงมาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสวิตช์สแตนเลสตรงนี้นะคะ ไม่มีไฟท้ายนะคะ แล้วก็ด้านหัวก็จะมีสปริงนะคะ มีหัวท้ายเหมือนเดิมนะคะ Convoy เนี่ยเป็นไฟฉายที่มีราคาที่ประหยัดราคาถูก แล้วก็ออกรุ่นมาค่อนข้างจะเยอะ ถามว่า โอเคไหม คือแสงมันเกินราคามากๆเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้เขาจะทำมาเน้นให้เราใช้งานนะคะ พังก็ไม่ต้องเสียดายเลยทีเดียว แล้วก็อะไรก็มีเยอะด้วยนะคะ เหมาะกับการที่หลายคนนะคะ เอาซื้อไปโมนะคะ อันนี้จะใส่แบตเตอรี่ชนิดหัวเรียบนะคะ ก็จะเริ่มต้นหัวเรียบหรือเราจะใช้หัวนูนก็ได้นะคะ แต่มันก็จะ มีการเขาเรียกว่า จะแน่นขึ้นมานิดนึงค่ะ แนะนำให้ใช้หัวเรียบไปเลยดีกว่านะคะ มีสปริงก็ดีอย่างนะคะ มันรองรับ แรงกระแทกแบบว่า เขาเรียกอะไร มีคอยหรือว่าอะไรของปืนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับหลายรุ่นนะคะ ที่ไม่ติดปืนได้นะคะ แสงแล้วก็ตรงนี้หมุนได้เนี่ย อันนี้ไม่ใช่หมุนท่อนะคะ หมุนช่วงซูมนะคะ ซูม เป็นแสงกว้างแสงบานหรือว่าจะเป็นแนวแสงแคบขึ้นมานะคะ อุปกรณ์ดั้งเดิมที่มากับกล่องนะคะ มีแค่สายคล้องนะคะ แล้วก็กล่องที่จะเขียนรายละเอียด detail ไว้ว่าตัวไฟฉายเนี่ยมันเป็นสเปคตัวไหนนะคะ อย่างตัวนี้ S1 SST40 นะคะ หลอด 6,500K นะคะ ก็คือแสงขาว 12 กรุ๊ปตรงนี้นะคะ เขียนนะคะ 12 กรุ๊ปนี่ก็เป็นกรุ๊ปที่ยอดนิยม มากๆเลยนะคะ รู้สึกตัวเองเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเองนะ ถ้าเป็น Convoy จะชอบเป็นกลุ่มนี้มากกว่า เพราะว่า เราสามารถที่จะ custom แสงได้เองนะคะ ตารางโหมดตรงนี้นะคะ เป็นตารางเดียวกับที่ไฟฉายรุ่นเก่าๆนะคะ ที่เราได้เคยรีวิวไปนะคะนานแล้วแหละ ตัว Convoy ช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้นำ ไม่ได้สั่งมานะคะ แต่ว่าเราจะเห็นนะคะ เป็น 12 กลุ่มโหมด ก็คือเราจะตั้งแสงได้เองนะคะ คุณอยากจะใช้แสงอะไร คุณตั้งได้เอง setting ไป config หมดเลยนะคะ บางคนชอบ 100% แสงเดียว แล้วบางคนก็จะมีโหมด ต้องการโหมดจักรยานด้วยก็จะมีหมายเลข 147 ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง ใช้งานให้ดูนะคะ ตัวไฟฉายนะคะ จะถูกเซตมา นะคะ เปิด Memory Mode มาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Budget Light นะคะที่ มีราคาที่ถูก นะคะ แต่ว่าคุณภาพเกินราคานะคะ แสงตัวนี้ที่ให้มาเป็นหลอดแท้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ เวลาเรากดครึ่งปุ่มนะคะ เป็นการเปลี่ยนโหมดนะ แต่ช่วงหัวเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเปลี่ยนความนะเห็นไหม เขาเรียกอะไรอะ เป็นองศาของไฟที่ออกมานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็น floodlight นะคะ กว้างนะคะ กว้างนะคะ เห็นนี้แต่ว่าก็เนี่ยค่ะ ยกขึ้นมาแค่ประมาณนี้เอง นะคะ คม แล้วก็ช่วงซูมนะคะ ความเข้มแสง สูงมากเลยนะคะ ดูนะ ความเข้มแสงค่อนข้างที่จะสูงนะคะ แต่เราจะเห็นจะเป็นสปิลที่อยู่ด้านข้างเนี่ยค่ะ ที่เป็นรอยกระจกขึ้นมาด้วย กดครึ่งหนึ่งเปลี่ยนแสงนะคะอ่ะทีนี้วิธีการใช้งานนะคะก็คือ ถ้าตัวที่เขาเซตมาจากโรงงานเนี่ยค่ะเปิด Memory On แล้ว แต่ถ้าปิดนะคะ ปิดเนี่ยมันจะไปเข้าสู่เงื่อนไขกดครึ่งหนึ่งมากกว่า 5 วินาทีนะคะ มันจะไปรีเซ็ตเข้าไป first mode นะคะ ตอนนี้ที่มันปิด แต่โหมดอื่นก็เหมือนกันหมดนะคะMemory on ตัวนี้ปิด เปิดที่แสงไหน ปิดแสงนั้น เปิดขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นแสงนั้นนะคะ วิธีการเข้า setting mode เดี๋ยวมาดูที่ตารางนี้ก่อน ส่วนตารางตรงนี้นะคะ สามารถที่จะเปิด Google นะคะ มาดูได้เลย ค้นคำว่า 12 Group Mode นะคะ Convoy นะ มาดูตรงนี้นะ วิธีการเข้า setting mode นะคะ config mode นะ ก็คือกดครึ่งหนึ่งที่ท้ายนะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือให้มันจมไปนิดหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งรัวๆ10 ครั้งเนี่ยมันจะมี buzz ขึ้นมาคำว่า buzz ของ Convoy เนี่ยหมายว่ามันก็จะมี ขึ้นมา อะไรเงี้ยที่มันเร็วๆอ่ะเขาจะเรียก buzz นะคะ กดครึ่งหนึ่ง10 ครั้งจนมันขึ้น buzz การกระพริบ buzz แรกเนี่ยเป็นการเข้าไปสู่การตั้งค่าโหมดนะคะ ส่วนการกระพริบ buzz ที่2เนี่ยเป็นการเปิดปิด Memory Mode นะคะ แต่ว่าตรงนี้เราไม่ต้องสนใจนะคะ เดี๋ยวจะมาลองเปิดเป็นโหมดไหนดี นะคะ ก็คือกดรัวๆ10 ครั้งนะคะ เดี๋ยวเปิดไปที่แสงต่ำก่อน อ่ะ เปิดรัวๆ10 ครั้งนะคะ 1 3 4 5 6 7 8 9 10 มันจะขึ้นกระ buzz อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้กี่วินาทีเขาเรียก buzz นะคะ สังเกตว่ามันมี buzz 2ครั้ง อันนี้มันก็ออกจาก การตั้งค่าไปแล้ว บัตรแรกนะคะ กดครึ่งหนึ่งนะคะ 4 แล้ว 5 แล้ว 6 แล้ว อันนี้เดี๋ยวจะนับสเต็ปให้ดู 7 แล้ว 8 9 1 2 มันจะวนกลับมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราไปค่าโหมดที่ 3 โหมดนี้นะคะ กดปิดนะคะ เมื่อกี้ไปที่ 12 กับกระพริบไป 12 ครั้ง แล้วมันจะวนกลับไปที่ 1 ใหม่ แล้วก็มาไล่ 2 ใหม่นะคะสำหรับคนที่ไม่ทันหมายเลข 1 หรือยังไงก็ตามนะคะ เราก็รอจนจบก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใจร้อนนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เราไปตั้งที่ 3 แล้วนะคะ กดเต็ม 100% 35 10 1% 0.1 มันจะไม่มีกระพริบนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดู เดี๋ยวนะ มันจะเริ่ม อันนี้ 0.1 แล้วก็ไป 100% 35 10% 1% 0.1% นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ อยากไปโหมดที่ 4 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่โหมดที่ 4 ค่ะ เริ่ม 1% 20% 100% Stop Biking Battery Check SOS ใหม่นะคะ ก็คือรัวๆ 10 ครั้ง กระพริบบัส แล้วก็กดครึ่งหนึ่งนะคะ 1 1 2 ละ 1 2 3 1 2 3 4 ลืมกด 4 เอาไปที่โหมด 7 แล้วกัน 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 กดปิดนะคะ อุ้ย กดปิดเลยนะคะ โหมดที่ 7 นั้นมีอะไรบ้าง มี 0.1 1% 10% 50% Stop Biking Battery Check SOS นะคะ ในการตั้งค่า <laughs> อย่างนี้นะคะ เห็นไหม คนขายเองยังจะงงเอง คือก็ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจกับวิดีโอนี้นะคะ อันนี้ทำให้ดูนะคะ โหมด 7 นะคะ ก็จะเริ่มที่ 0.1 1% 10% 50% Stop Biking Battery Check 1 2 3 4 5 อันนี้นะคะมันน่าจะมีความผิดพลาดนะในโหมดแบตเตอรี่เช็คนะคะเมื่อกี้ที่เรารู้สึกมันกระพริบอย่างเงี้ยแบตเตอรี่เช็ค ไม่ได้จำไม่ได้ว่า Convoy มันเช็คแบบไหนแต่ว่าอันนี้มันกระพริบ5ครั้งมันไม่ถูกต้องนะคะก็คือมันเป็น5โวลต์อะ ที่จริงแล้วคืออย่าง 4.2 โวลต์ ในมาตรฐานเนี่ยมันต้องกระพริบ4ครั้งแล้วก็เว้นแล้วก็2ครั้งอะไรเงี้ยนี่มันมาทีละ5ครั้งนี่แล้วโหมดต่อไปเป็น SOS นะคะเอ้ยกดปิดละ SOS อันนี้ SOS นะคะ อ๋อรู้แล้วเมื่อกี้ที่เราปิดแล้วเราเปิดขึ้นมาไม่ติดน่าจะไปเข้าโหมดประมาณนี้ของ SOS มันก็เลยเว้นระยะแสง ไม่ชอบแบตเตอรี่เช็คอะเดี๋ยวเอาแบตเตอรี่เช็คออกแต่ว่า จะมีแค่โหมดเดียวที่มัน ไม่มี เป็นกระพริบแล้วก็ไม่มีแบตเตอรี่เช็ค รู้สึกจะเป็นโหมดที่11อ่ะ มาดูใหม่ อันนี้จะตั้งสุดตัวเลยนะคะ ก็ไปที่ตั้งค่า กระพริบ กดหนึ่งครั้งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าต้องการไปที่โหมด11นะคะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11กดปิดนะคะกดเต็มๆไปเลย เปิดดูอีกครั้งโหมด11จะมี 100% 20% แล้วก็ strobe 100% 20% strobe นี่แสดงว่าเราเข้าใจนะคะในเรื่องของการเข้า config mode แล้วนะคะ ขอให้คุณดู ละเอียดละกันนะคะไม่ต้องงงตามคนขายเลยนะ <laughs> ตัวนี้นะคะมีขายอยู่นะคะจะมีจำนวนจำกัดนะคะ Convoy เนี่ยจะไม่ได้สั่งเข้ามาบ่อยๆนะคะแต่ว่าถ้าคุณอยากได้เดี๋ยวหาให้นะคะจัดให้ได้นะคะ เดี๋ยวพยายามหาของได้เพราะคนขายเนี่ยมีเยอะเหมือนกันเลยนะคะ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะคะทาง ช่องทาง LINE นะคะ ก็ตรงนี้ก็เอาไว้เป็นช่องทางในการสั่งซื้อสินค้าแล้วกันนะคะ หรือว่าสอบ พูดคุยกันนะคะตอนนี้จะทำคนเดียวนะคะ ก็เลย บางทีอาจจะมีความผิดพลาดขึ้นมา บ้างนะคะ ต้องขออภัยทุกคนมากนะคะ ขอบคุณมากเลยเนี่ยค่ะ 2:30แล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็น Convoy Z1 นะคะ เป็นตัวซูมนะคะ ตัวซูมสวิตช์ท้ายนะคะ ซึ่งมันจะมีทั้งโหมดกระพริบ โหมดเทอร์โบนะคะ โดยที่เราสามารถที่จะ เปลี่ยนระดับแสงด้วยปุ่ม ท้ายนะคะ สวิตช์ท้ายนะคะ อย่างนี้นะคะ แต่ที่มันจะแตกต่างกันไปก็คือ จะเป็นการ ไงนะโฟกัสนะคะ ด้วยการหมุนหัวนะคะ นี่นะคะให้เข้มเลยนะคะ ตรงกลางนะคะ ก็โอเคเลยนะ แสงใช้ได้เลยนะคะ ราคาไม่ถึงพันนะคะ เฮ้ยดีเป็นตัวที่มารีวิวเนี่ยจะเป็น SST 40 นะคะ ตัวแสงเนี่ยเวลาเราโฟกัส zoom in เข้าไปนะคะ จะเป็นแสงเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็น เป็นลักษณะเป็นรูปกระจกอะค่ะ พอเรา ซูมเอาออกนะคะ นี่อันนี้จะเป็น flood light นะคะ โอเคเลยนะ ระดับ คืออาจจะเห็นเป็นตัวเส้นด้านข้างนี้นะคะ ก็จะชัดหน่อยนะคะ เป็นเห็นเป็นกระจกนะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ โอเคเลยนะ เราสามารถที่จะ เดี๋ยวเราลองมาไว้ที่ประมาณนี้ นี่ค่ะ เปิดกระพริบได้นะคะ อันนี้ก็โอเคเลยนะ คือตอนแรกคิดว่าเปิดในบ้านในช่วงกลางวันเนี่ย มันอาจจะ ไม่โอเค แต่ว่าดีกว่า ไฟฉายตลาดนัดทั่วไปที่เป็นระดับซูมนะคะ ใครที่ชอบไฟฉายซูมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะ นี่คือลานกว้างนะคะ แต่พอเรา zoom in เข้าไป ความเข้มแสงก็จะมากขึ้นนะคะในช่วงตรงกลางนี้ค่ะ โอเค ซูม Z1 นะคะ